ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍຕອນແລງເນາະ ເວລາສາມໂມງເນາະ ດຽວຈະພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງວິທີການໃຊ້ຊີວິດຄົນຢູ່ເຂດຊົນນະບົດເນາະ ເຊິ່ງພາລະກິດກໍຄືຂ້ອຍຈະພາໄປຂຸດຂຽດ <laughs> ຂຽດນາພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືໄດ້ນ້ອຍເນາະ ໄປ ເພາະວ່າແມ່ຂ້ອຍໄປກ່ອນແລ້ວ ດຽວຊິຕາມໄປເນາະ ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງກັນເນາະ ຢູ່ລຸ່ມ ເປັນຍາມ ຍາມແລ້ງ ມັນກໍແຫ້ງແລ້ງແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຍາມຝົນມັນກໍຈະຂຽວເນາະ ໄປຂຸດຂຽດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ມີຂາກ້ອງມັນກໍຈະຍິກໆຍັກໆເລີຍເດີ້ ມັນກໍຈະບໍ່ປານໃດເນາະ ປະມານນີ້ນະ ໂອ້ ຊິໄປຂຸດຂຽດກັນເນາະ ເຮົາຊິຂຸດມາແຕ່ພີ້ລະ ລົງໄປ ລົງໄປ ໂອ້ ອ່ະ ແຕ່ວ່າເຂົາຂຸດຫຼາຍແລ້ວ ເຂົາຂຸດນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ <coughs> ເບິ່ງຮູເຂົາຂຸດນີ້ມັນ ແຕ່ລະບ່ອນຄືຊິຂຸດແບບນີ້ກັນເນາະ ເບິ່ງ ອືມ ແມ່ຂຸດ ແລ້ວພາກັນເຂົ້າໄປເບິ່ງໄກໆ ເອີ ນີ້ເຫັນບໍ່ ວິທີຂຸດ ຂຸດຫາໄປຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂຸດໄປເລື້ອຍໆນີ້ ໂອ້ ມັນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ບໍ່ຈັກ ແມ່ຂ້ອຍຂຸດ <laughs> ລາວວ່າບໍ່ເຫັນຂຽດຈັກໂຕ ກໍເບິ່ງງົວບັກຫຼາຍນະ ຈັກງົວໃຜເນາະ ຍາມແລງ ດຽວຊິຊູມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄວາຍຈັກມັນເປັນຫຍັງ ມັນບໍ່ເຄີຍເຫັນກ້ອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງກັນວ່າຊິໄດ້ຈັກໂຕເນາະ ອັນນີ້ເປັນນາເຂົາເອງນັ້ນແຫຼະ ໄປຮອດໃສແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂອ້ແມ່ ຂຸດຫາແບບນີ້ ໂອ້ ດິນມັນແຫ້ງນະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນີ້ ລະວ່າບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕລະວ່າ ขุดหาไว้นี่เลยพี่น้อง ขุดไปเรื่อยๆนะ
โอน
บ่เห็นแล้วเราว่าเมื่อยแล้วบ่จัก <laughs> ย้ายบ่อนแล้วพี่น้อง ไปหาขุดบ่อนใหม่ก่อนมันบ่ได้เลยนะบ่ได้จักโตเลยนะแม่เราว่าบ่เห็นเราว่า มาให้เราขุดก่อน
จะไม่เอาโทรศัพท์อะไร มาจ้ะ
เราว่าได้ตัวหนึ่งพี่น้อง บ่เห็นชับ ชักปกไปทางใดล่ะ บ่ได้ชับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยเขียดตัวบางใหญ่นึง บ่ได้ชับ
พี่พัง
ขุดหาไปซิแล้วนี่ มันอยู่ในพางพี่น้อง
พางดูพางพูดเอาดู นี่พร้อมนำ
มันจะอยู่แบบมันเป็นพางไว้นี่แหละนั่นเขียด
เป็นเหิบ
มันเป็นเหิบ จากเหิบจากพางแล้วมาดูนะเหิบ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  ขุดไว้นี่นะ
พายุเราก็ถ่ายปะ
เออเบื่อนะ แต่น้ำเราทำไม ขุดหาไปซิแล้วนี่ ได้บ่ได้บ่จักแล้วเสี่ยงเอานะคือกันเอาซื้อเลขกันแล้ว อ่า
โจ้ยอมพระเดือน
เมื่อยอันนั้นแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปน้องรอบหอบๆอันนี้ โอ้ยเบิ่งควายมันเฮ็ดหยังนะ นี่ เราว่าบ่ได้ซ้ำ มิดจ้อย
ห้างมาได้ไง
เออนี่แหละนี่เขียดอยู่นี่แหละ ขุดล้อไหม
โอ้ยปวดจับปวดเป็นแม่ลูกกันเลย
บ้า
ที่
เอา ขุดขุดขุดนี่นี่นี่พี่น้องนี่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  เห็นบ่นี่ บอลเสียมมันขุดนะ ลุ้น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 ว่าสิได้บ่ โต ดินมันอันนั้นเนาะเอาไก่เนาะแม่เนาะ แต่อันเรา คือไปอันเหล่งนี่เต้าหนูแต่เนาะ ดินมันยังอ่อนอยู่พี่น้อง จะควายไป สิได้ยังได้ตอนนี้นะ
มือขายฮะ
บ่เสียเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เซียนหากิน เลิกเลยพี่น้อง แม่ก็ต้องขุดเข้าไปอีกฮะ อืม บ่ไปไหนเอาเจ้านะครับ
เนี่ยเอาหลังเลย ตาปกขามันเปิดบ่
มันเปิดเลย ขุดไปเลยพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นพี่น้อง กบใหญ่ <laughs> ได้กระปูพี่น้อง <laughs> เอามาเว้ย <laughs> เบิ่งนี่กระปูนี่ สิได้กบบ่ได้ครับ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันให้นี่ว่าสิได้จักโตพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ได้จักโตเลยในเขียดนะ มันเขาขุดหลายหลายเลยพี่น้องนี่เบิ่งนะ แม่เราขุดเราว่าสิได้บ่เนาะบ่ฮู้แล้ว ฮะ เราทำแม่กูแต่กะ นี่ได้แล้วพี่น้องได้ตัวหนึ่งเห็นบ่ ให้เบิ่งนี่ เขียดตัวน้อยๆเลยนะโอ้ยเขียดขาคำนี่ อืม ขุดไปขุดมาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับภารกิจมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิพักคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อในการหาเขียดเนาะอาจจะบ่ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยได้ก็พออยู่พอกินก็พอละ เดี๋ยวจะบ่ได้ถ่ายแล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยว ถ้าได้ก็สิเอาเบิ่งให้ทาง นั้นเนาะโอเค เนาะ